ในมือผมนี่คือเกลือครับอาจารย์อยากจะถามธรรมะพระอาจารย์ว่าทำไมเกลือถึงเค็มครับ
ไอ้นั้นเป็นรู้ธรรมชาติทุกคนรู้แล้วสมมุติขึ้นมา มันเค็มที่เราครับไม่ใช่เค็มที่เกลืออย่างเงี้ยถึงจะเป็นธรรมะขึ้นมาธรรมะก็คืออ๋อมันไม่เกลือไม่ได้เค็มครับเค็มที่เรา
ผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับอาจารย์
เกลือก็ตั้งไว้ไม่รู้ไม่ชี้ต่อความเค็มมีแต่แกเนี่ยบอกว่ามันเค็ม
คนทั้งโลกบอกเกลือเค็มฮะ
เดี๋ยวก็เราชิมดูเค็มไหม
เค็มสิครับ
แกเค็มครับไม่ได้เกลือเค็ม
ฟังดูย้อนแย้งนะครับอาจารย์
อ้าวนี่เกลือตั้งอยู่นี่ไงนี่เกลือมันเค็มตรงไหน
โอ้แค่มองก็เค็มแล้วครับ
มองมันเค็มตรงไหนมองอ่ะ เนี่ย ทุบหัวอย่างเงี้ยแกเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงหัวดิครับอาจารย์
นี่ไงแกไม่เข้าใจเรื่องของธรรมะงั้นเกลือเนี่ยมันไม่ได้เค็ม เค็มที่เราครับ เกลือกองบนภูเขาเลยแกจะเดินไปเดินมามันเค็มตรงไหน มันเค็มแต่สัญญาของแก ด้วยเข้าใจว่าแล้วเก็บว่ามันเค็ม
ตกลงเกลือมันเค็มตรงไหนครับอาจารย์
แต่จริงมันเค็มที่ลิ้นเรา พอลิ้นมีหน้าที่รับรส ไม่ใช่ ตามองเห็นเกลือแล้วบอกว่าเค็มตามองเห็นเกลือแล้วเค็มที่ไหน
อ๋อเกลือไม่เค็มเค็มเกิดจากเรา
แต่มือก็มือเราทำไมจับเกลือมือเราไม่เค็มอ่ะ
อ้าวยังไงอีกครับอาจารย์
ก็แสดงว่าตัวเราอ่ะนะเค็มที่เราแต่เราต้องแบบตรงที่ต้องเป็นลิ้นนะครับต้องเห็นนะเมื่อก่อนมันเค็มทั้งโลกสุดท้ายมาเค็มที่เราเล็กลงมาจากเราก็มาเค็มที่ลิ้น คราวนี้เกลือเค็มที่ไหน
โอเคเกลือไม่เค็มเราไม่เค็มเค็มที่ลิ้น
ไม่ใช่เค็มที่เกลือใช่ไหมฮะแต่ลิ้นมันขาดความรู้สึกอะ
ไม่เค็มครับ
แสดงมันต้องเค็มที่ความรู้สึกครับถ้าไม่มีความรู้สึกมันจะเค็มไหมถึงมีลิ้นอันนี้เขาเรียกธรรมะที่ละเอียดลงไป
โอเคเกลือไม่เค็มเราไม่เค็มลิ้นไม่เค็มเค็มที่ความรู้สึก
แต่ความรู้สึกนั้นถ้าไม่ได้การ ผัสสะ ที่เราเรียกว่าเกลือจะเค็มไหม
ไม่เค็มครับ
ก็ไม่เค็มเพราะมันไม่มีอะไรมาผัสสะมันจะเค็มได้ไงคราวนี้แกรู้ยังแกมองเห็นตาผัสสะแต่ไม่ได้ผัสสะที่ลิ้นแกแกจะเค็มด้วยความรู้สึกยังไง
โอเคเกลือไม่เค็มเราไม่เค็มลิ้นไม่เค็มความรู้สึกไม่เค็มเค็มที่ผัสสะ
เพราะงั้นถ้าไม่มีเกลือมาผัสสะเค็มไหม ก็แสดงว่ามันเค็มที่ไหนเค็มที่เกลือ
อ้าวทำไมวนกลับมาที่เกลือเค็มอีกแล้วครับอาจารย์
แต่เค็มที่เกลือด้วยการวิพัชวาทได้รอบของมันแล้วนี่คือเข้าใจแจ้งแทงตลอดในเรื่องของเกลือแกเข้าใจเรื่องเกลืออ๋อมันเค็มเพราะอย่างนี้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 จะเห็นได้ผลมาล้อมจนจบใช่ไหม ทุกโจทย์บนโลกที่ตาแกเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรสแล้วก็สมองคิดก็เป็นลักษณะวงล้อแบบ การเข้าใจเกลือนี่แหละครับ
โอเคครับผมเข้าใจความเค็มของเกลือแล้วแหละครับและแตงโมหวานไหมครับและบอระเพ็ดขมไหมครับ
ถ้าแกจับหลักตรงนี้ได้ แกก็ไปพิจารณาได้ทุกโจทย์ผลมันเหมือนกันหมด เพราะมันเกิดจากตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น นี่คือเหตุของมัน